ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Free Fire ครับ โอเค คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมนี้ครับ ปาร์ตี้นักสะสมมันสาดเดย์ โอเค นี่ครับ รางวัลใหญ่คืออะไรครับผม รางวัลใหญ่ก็คือคาตานะ Deadly Fluid นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูในร้านค้านะครับ มา นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับ ก็สวยงามดีนะครับ เป็นปลานะครับ เป็นปลาวิ่งมาที่ปลายดาบนะครับ โอเค เป็นคาตานะที่ดีนะครับ ผมมีคาตานะอันเดียวนะ คืออันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะออกยากออกง่ายยังไง แล้วกิจกรรมมันเป็นยังไงครับ กิจกรรมก็คือมันจะมีแบบ สุ่มแบบหนึ่งครั้ง ครั้งละยี่สิบเก้าเพชรนะครับ แล้วก็ สุ่มแบบ อ่า ครั้งละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับ พิเศษนะครับ ก็คือ ครั้งแรกมันเสียแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเพชรนะครับ โอเค แล้วรางวัลทั้งหมดมันจะมีอะไรบ้างครับ ประมาณนี้ครับผม รางวัลใหญ่เป็นคาตานะนะครับ skin รถ อ่า พวก อันนี้พื้นหลัง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร น่าจะเป็นระเบิดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นระเบิดนะ แล้วก็กระเป๋าครับ แล้วก็ไอซ์วอลนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็ที่เหลือก็ประปรายนะครับ อ่า ถ้าเปิด ยี่สิบเก้า เพชร ส่วนใหญ่ <laughs> มันจะมาไอ้พวกล่างๆนี่แหละ เท่าที่เคยเปิดมาครับ กิจกรรมที่แบบ ผมไม่เคยเปิดพิเศษเลยนะครับ ผมเคยเปิดแต่แบบ ยี่สิบเก้า ครั้งไปเรื่อยๆ เยอะมากๆครับผม ตั้งแต่เล่นกิจกรรมมาบางทีมันก็หมดเยอะมากนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองแบบเปิดทีละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรดูนะครับ ว่ามันจะหมดเยอะ หมดง่าย หมดน้อย หมดยาก หมดมาก หมดน้อยยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมกดหนึ่ง หนึ่งครั้งแบบ ยี่สิบเก้า เพชรให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะออกยากออกง่ายยังไงนะครับ มันแตกต่างกันยังไงนะ โอเค ไปดูกันเลยครับ กดเลยหนึ่งครั้ง ยืนยัน นั่นไง เห็นไหม ไอ้พวก skin ปืนทั้งหลายแหล่เนี่ยครับ นี่ ไอ้พวกอยู่ล่างๆนี่ครับ <laughs> นี่ เออ ไอ้พวกนี้แหละมันจะออกครับ โอเค พอละ เดี๋ยวผมจะเปิดแบบ ครั้งละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ครั้งแรก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครับ มันลดให้ราคาครั้งหนึ่งนะครับ ลดราคาให้ครั้งหนึ่งนะครับ มาดูว่าคาตานะมันจะออกแบบครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งสุดท้ายเลยหรือเปล่า ห้าครั้งเลยหรือเปล่าครับ ถึงจะออกนะครับ โอเค โอเค เรามาครั้งแรกกันเลยครับ มาครั้งแรกนี่ฮาแตกเลยนะครับ หยุดเลยนะ มาครั้งแรกเนี่ย เฮ้ย <laughs> เอามาทำไมไม่อยากได้เลยอันนี้ ได้พวกแบบไอซ์วอลได้พวก skin รถถึงจะดีกว่า ครั้งแรกไปแล้วครับ ครั้งที่สองครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ไม่ต้องแจ้งเตือนละ เฮ้ย กระเป๋า มาทำไมไม่อยากได้อะของพวกนี้อะ ครั้งที่สามครับ โอ้ย มีแล้ว มาอีกทำไม ครั้งที่สี่ แน่มีแล้วมีหรือเปล่ามีแล้วมั้งเนี่ยหรือยังไม่มีไม่รู้ โอเค ครั้งสุดท้ายครับครั้งที่ห้าครับผม ไป คาตานะครับ <laughs> โอ้ยของแต่ละอย่างนี้มันแบบ มันได้อะไรวะอย่างนี้อ่ะ ดูดิ อันนี้มีแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับกระเป๋านี่อาจจะมีก็ได้ อันนี้มีแล้วแน่นอนท่านี่อาจจะยังไม่มีมั้ง Challenge On เนี่ย อาจจะยังไม่มีครับคาตานะนี่ยังไม่มี โอ้ได้แต่ของแบบประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่อยากมาเปิดดูนะก็มาลองดูครับ แล้วก็ไอที่ได้มา skin ปืนหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวไปลองเปิดดูก่อน แหม่ ไหนล่ะ ตรงนี้ครับ skin ปืนนี่ไง โอ้ยปืนอะไรวะเนี่ย โอ้ถาวรก็ไม่มา ไม่ต้องมาหรอกอย่างเงี้ย โอเค คอลเลคชันเมื่อกี้ท่าที่ผมแบบผมยังไม่มีใช่ไหม หรือผมมีอยู่แล้ววะ Challenge On อ๋อยังไม่มีครับมันคือท่านี้นั่นเอง
Okay.
อ่าก็ยังดีครับท่านี้ยังไม่มีนะครับ เออมันจะได้ไม่ซ้ำมากครับ Airboard ได้มาตะกี้น่ายังไม่มีนะ เออยังไม่มีครับยังไม่มีอันนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช้หรอกกระเป๋า ยังไม่มีเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช้อีกกันแหละ เออโอเคครับประมาณนี้ครับผมส่วนไอ้อีกอันหนึ่งอ่ะที่มันเป็นแบบ ที่มันเป็นแบบ ไม้อ่ะ อันไหนวะ เออคาตานะเดี๋ยวผมมาสลับมาใช้ตัวนี้นะครับ ดูเท่ดีโอเค ส่วนไอ้ตัวเนี้ยผมมีอยู่แล้วไงมันแจกตั้งกิจกรรมนานแล้วมันจะออกมาทำไมตั้งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเสียดายตังค์ เออ มันไม่ควรออกของที่เรามีครับผม โอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรทุกอย่างเลยครับ โอเคอย่ากด dislike พอแล้วนะเออ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จากกันเพียงเท่านี้ครับผมโอเคสวัสดีครับ